ตามบาดินทรายตามหมสะแบง
อุ้ย
ของได้เป็นดงกับบ่แน่คือกันล่ะพี่น้องในดงก็สิเกิดคือกันล่ะ
ออกคือกัน
สิเกิดไล่ๆกันไปเนาะ
แม่นจ้ะ
มื้ออื่นนี่คาดว่าสิโคบอยู่ดอกพี่น้อง
เสียดายเด้
คาดว่าไผก็สิได้อยู่ดอกมื้ออื่น สวัสดีครับ ทักทายกันย่ำเช้าๆอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดอีกคือเก่าหมายถึงมากับป่าน้องเมฆคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้มาลุ้นมารอนำกันสิได้สิหมานบ่ก็ทักทายทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศ มาลุ้นกับยายเกดเด้อพี่น้องมื้อนี้เมื่อวานนี่หมานคักเมื่อวานนี่มื้อนี้สิเป็นจังไดก็ไปรวมติดตามกันพี่น้องอ้าวพอกันย่ำเสาๆอยู่ป่าอีกคือเก่าตามเห็ดปวกเด้อพี่น้องมื้อนี้หมายกับป่าน้องเมฆกันล่ะพี่น้อง เดินทางกับยายเกดแต่เช้าแน่พี่น้องมื้อนี้
สวัสดีค่ะมาลุ้นน้ำกันเด้อว่าจะสิได้บ่เฮ็ดปวกมื้อนี้แต่ว่าตอนนี้ก็พอแล้วจ้ะพอบ่หลายบานเนาะ
พอยอมหนึงแต่ว่าบานมันสิเป็นจุ่มแต่เมื่อวานบ่ล่ะพี่น้อง ฮะกระลุนน้ำกันล่ะพี่น้องหมู่แหลกแหงมันพี่น้องเอามันไว้ก่อน
แม่นจ้าเอาพี่ก่อน
ตัวไหนเอาคนก่อนเนาะ
แม่น
โอ้ยถอดง่ายเลยรวยๆขึ้นโลด
ดินมันหลวมเด้
พวกจิกพวกน้ำแกงน่ะเนาะ
แม่นจ้ะสิหมู่ว่านมันคือดำอยู่เป็นยังเดียว
บ่ที่เฮาเก็บเมื่อวานมันคนละป่า
มันคนละพันธุ์เนาะ
ปลาตัวนั้นดอกดำตัวนี้ถือว่าดอกปกติอยู่นี่
ขาวอยู่เนาะพี่อีกอู้กันหมู่ว่านสิงะเนาะ
เมื่อวานงะฮะอยู่น้ำกันยอมไหมพี่น้องเอาขออีกดอกนึง
เฮ็ดปวกดอก
ปวกดอกเดียวดอกตัวนี้
แม่น
มันปวกน้ำแกงเอ้าตัวนี้เป็นเห็ดตับเต่าพี่น้องได้บ่ยายเกด
อุ้ยก็ได้แล้วเนาะ
โอ้ยยังสวยอยู่ตัวละนะ
สวยอยู่
เอ้าที่แรกว่าตั้งใจสิตามเห็ดบวกล้วนๆพี่น้องมานี่ตามเมืองแล้วบ่คือปานใดเปลี่ยนไปตามทุกเห็ดเนาะบัดนี้ยายเกด
ทุกเฮ็ดบัดนี้
เอาอีกดอกหนึงพี่น้อง
เห็ดตับเต่า
ตับเต่าก็เกิดบ่จริงบ่จังปานใดเด้อพี่น้องปีนี้ทุกปีเต็มโพนนี่เนาะ
โอ้ย
เอาอีกดอกหนึงพี่น้องเห็ดตับเต่า
โอ้ยเจ้าของเพิ่น
มีเจ้าของเฝ้าพร้อมตัวนี้ กะลุ้นนำกันเรื่อยๆล่ะพี่น้อง ลุ้นความหมาน สิได้เห็ดหยัง หมานเห็ดหยังหลักๆมื้อนี้
มื้อวานย่างไปแต่กะตำแต่เห็ด
มื้อวานนี่หมานอยู่เด้อพี่น้อง ทั้งเห็ดกอ เห็ดเผิ้งดำ ถ่ายคลิปเจอเห็ดปวกมื้อวานนี่ มันก็บ่ทันแน่นอนพี่น้อง ยังเช้าอยู่ ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆ เอา ความหมานแต่ละมื้อนี่เดายากเนาะ
แม่น
เอา ตัวนี้ของดำพี่น้อง
สิหมาน
หนีบ่พ้นเนาะ
สิหนีบ่พ้นละตัวนี้
บานแต่ยังสวยอยู่พี่น้อง เอาอีกจุ่มหนึ่ง
เกิดใหม่เนาะ
เกิดใหม่เรื่อยอยู่นี่ แต่ก็บ่หลายคือทุกปีเนาะ อีกจุ่มหนึ่ง
เข้าท่าอยู่เนาะ
คิดว่าสิหมานเห็ดปวกมื้อนี้ บ่แม่นพี่น้อง
คือกะ
เอา แดงข้ามออกมาจังไดล่ะบัดนี้ ออกไปทั่วทีปเนาะ
งามแฮง หังบ่ออกบ่หลาย เทื่อละดอก
แต่ว่าออกบ่หลาย เอา ตามเห็ดกอบ่ผิดหวังอีกแล้ว แต่จักสิมีคือมื้อวานคือบ่เด้อพี่น้อง
สวยแฮงขึ้นมา
เอา ดอกหนึ่ง
เอาอยู่ไสล่ะนาง
พ้อหลานเพิ่นบ่
เออ
เอา ฮะ พ้อละโงกพี่น้องบัดนี้
เกือบไปยีเหลี่ยม
เกือบเนาะ
เกือบไปยีเหลี่ยม
ขับรถเสียวไปว่าหั่น
ใช่อยู่ ยายเกดแม่เม็นก่อน
เกิดตามฮ่มขะย่อมตามเป็นบ้าบาล่ะพี่น้องนี่
ออกจะออกจังไดเนาะ เอ้ย
เป็นละโงกหลา บ่แน่คือกันได มันเคยครั้งหนึ่ง เดือนสิงหา
แม่น
ออกแบบ
ออกหลายอีหลี
ทุกฮ่มเลยปีนั้น บ่แน่คือกันล่ะปีนี้ สภาพอากาศเป็นคือปีนั้นก็เป็น ตัวนี้ก็หน้าแห้งพี่น้อง
เกิดใหม่คือกันเนาะ
เอา ละโงกขาว
ละโงกขาวเด้อพี่น้อง
สัญญาณอีหลีได้นี่
บ่ได้อีเหลนเลยบ่
เออ แต่ว่าอีกจักมื้อสิบูมตัวนี้บ่ฮู้พี่น้อง นี่ไข่หนึ่ง
เดี๋ยว หาทางก่อน
เป็นไข่ละโงกขาวคือกันเนาะ
แม่นจ้ะ เนาะ ขายายเกดเนี่ย ยายเกดยังอ่อมอยู่ นั่น
แม่นอีหลี
แม่นละเนาะ
เอา ยายเกดมาเจอความหมานแล้วพี่น้อง บาดนี้
โอ้ย บ่อยากปากเลยพี่น้องเอ้ย
ที่แรกคิดว่าสิบ่หมานเนาะ
จ้า
เบิ่งแน่พี่น้อง บาดนี้ส่งหมานได้ละ บาดนี้ เบิ่งแน่ มาเจอละโงกพี่น้องนั่น
เอาตัวใดก่อน
เอาพี้ก่อนยายเกด
นี่เอาไข่นี่ก่อน
พี่
โอ้ย พอแล้วพี่น้อง พอแล้ว
เอาไข่นี่ก่อน
อันนี้แม่นบ่
แม่นอยู่บ่
โอ้ แม่น
แม่นคือกันบ่
แม่น
เอา
มันแตกขึ้นคือเห็ดเผาะนี่
กำลังเริ่มเด้พี่น้องนี่
อุ้ย
คาดว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะยายเกด
จ้า
มื้ออื่นมื้อฮื้อมีสิทธิ์ลุ้นหลายอยู่พี่น้อง
โอ้ย
เอา
เอา เอา เอา ไปให้เลี้ยง
เข้าท่าแล้ว
เข้าท่าแล้วจ้ามื้อนี้
พี่
เอาละ
หมานละโงกเด้อพี่น้องบาดนี้
อุ้ย ว่าสิบ่หมานนำเพิ่น นี่ไข่เด้อนี่
นี่ไข่ ไข่ละโงกมันละ บ่แม่นไข่อันอื่น
<laughs>
นี่ละโงกพี่น้อง
อุ้ย
โอ้ย ทางพุ่นยังคักบาดนี้ คัก เป็นเรื่องอยู่พุ่น ความหมานเกินคาดเดาพี่น้อง
<laughs>
เดายากเด้แต่ละมื้อนี่
แต่ละมื้อเจ้าสิพ้อเฮ็ดหยังก็บ่ฮู้คือกันเด้อจ้ะ
บ่ฮู้คือกัน บัดสิหมานหมานเอาซื่อๆล่ะพี่น้องนี่
ว่าสิบ่หมานเนาะ
เอาทางหลังยายเกดกับเป็นเหลืองๆคือกันพี่น้อง จุ่มงามๆ มื้ออื่นมื้อฮื้อมีสิทธิ์ลุ้นเด้อพี่น้องนี่
<laughs> ถ้าสิลุ้นหน่อยลุ้นหลายบ่
จักสิออกหน่อยออกหลายก็เดายากคือกันเห็ดปีนี้
บ่เห็นบ่มื้อวาน
เมื่อวานนี่มันเห็ดผึ้งดำเห็ดกอ แล้วก็มาเจอเห็ดปวกถ่ายคลิปมื้อเช้าตามเห็ดปวกพี่น้อง ได้ย่อมเดียวสรุปแล้วเนาะยายเกด
จ้า พี่เอก ว้าว
เอ้า
โอ้
เกือบบ่เห็นตัวนี้ อยู่ใต้ใบตอง
พี่ เห็ดเด่นนี่
เห็ดคือกัน
โอ้ย
เอา ส่วนนำกันฮ่มไม้พี่น้อง บัดนี้เบิดบ่ยายเกด
เบิด
เอา เราหาไม้เบิ่ง ความหมานกำลังมา บรรยากาศจังว่าเห็ดละโงกมันขึ้นพี่น้อง ฮ้อนเอาดีคักมื้อนี้ ตัวนี้เผิ้งขาลายพี่น้อง
ออกใหม่เนาะ
ออกใหม่เรื่อย เผิ้งขาลายบ่
แม่น โอ้ย สองดอก สีแม่
สีต่างยังเนาะ ขาลายดอกหนึ่งพี่น้อง เอา ตัวนี้เผิ้งติ้วพี่น้องดอกหนึ่ง
อุ้ย คืออยู่ดอกเดียวเนาะ
มันเริ่ม เอา ตัวนี้เผิ้งขาลาย อู้ ดอกงามแฮง
งาม
เอา ตัวนี้เผิ้งดำพี่น้อง บ่ค่อยหมานสีดำปานใดเนาะมื้อนี้
แม่น
บรรยากาศมื้อนี้เป็นตาลงหนักแฮงพี่น้อง ฝน เอา ตัวนี้ละโงกเหลือง <laughs> สายพันธุ์ใหม่บ่
สายพันธุ์ใดล่ะพี่น้อง พี่
ละโงกเด้อพี่น้องนี่
ข่อยก็หัวก่อนติ
ว่ามันหัวไม้ขีด สายพันธุ์ใดบุเนาะ พุ่นขมิ้นกำลังขึ้นพี่น้องนั่น
งามเนาะ
อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง
ดอกมองเลยจุ่ม
ปลาปลายเนาะ
แม่นจ้ะ
เอา เห็ดผึ้งท่ามพี่น้อง ดอกใหญ่แฮง
อุ้ย
สี่ดอกเนาะ ว่าสิบ่หมานเอาไปมาก็หมานอยู่เด้อพี่น้องนี่
โอ้ ขันมาเมื่อวานได้
ได้เนาะ
ได้จ้า
เมื่อวานนี่สิเป็นจูมอยู่ได้นี่
อีก โอ้ ตัวนี้บ่ได้ นี่ พุ่น
พุ่น พุ่น พุ่นที่ได้ เกิดถอนน้ำปลาหยาค่าบาด
อยากให้หมานเนาะ ตัวหนึ่งแบบเปื่อย อุ้ย
ได้เนาะตัวนี้
ได้อยู่จ้า โอ้ย
เอาหมุนเอายายเกดพุ่น
ขาไป
เกิดหกแง่ง
ขาไปบ่ได้
ได้บ่
โอ้ ได้ ได้ ได้
จูมมันตัวนี้
หลายจูมตัวละ
เอาดอกนี่ได้บ่
ได้แล้วเนาะ
อึดหม่องเกิดไปเกิดแต่งกาบใหม่เนาะ
<laughs>
พู้นน้ำหูน้ำห้อยเกิดไปทั่วพี่น้อง ดอกนี้หูได้บ่
ได้อยู่จ้า งามอยู่
จีหน่อยมันเต็มเลยยายเกดเบิ่งแน่
หมดรุ่นมาเอา เอาดอกใหญ่กัน
เอาดอกใหญ่ นี่จีหน่อยมันพี่น้อง แซ่บได้เห็ดตัวนี้
แกงหวาน
มันยังยายเกดคือว่าเด็ด
พ่อใหญ่เหลี่ยมมาเบิ่ง
เห็ดละโงกบ่ อุ้ย
สุดยอดเลย
อย่างงามเลยพี่น้องนั่น อุ้ย จักดอกละสี่ห้าดอก
โอ้
อุ้ย ดอกงามแฮงพี่น้อง เข้าท่าเนาะยายเกด
โอ้ย เข้าท่าเนาะ เอาพี่ก่อนเด้อพ่อใหญ่เหลี่ยม
นั่น ที่แรกว่าสิบ่หมานพี่น้อง คนเคยหมานหมานคือเก่าหั่นล่ะ
<laughs> เพิ่นแล้ว
ยามเพิ่นได้ว่า
ยามเพิ่นได้ มื้อเช้านี่นะ
มื้อเช้านี่ โอ้ย เมื่อยอีหลีพี่น้อง
ย่างไปไสก็บ่พ้อเนาะ
บ่พ้อเลยมื้อเช้านี่ พากันเปลี่ยนหมายค่อยได้หมาน
เอ้ย บ่ หมายนี่ก็บ่ผิดหวังปานใดเนาะ
หมายนี่ตามมาบ่ค่อยผิดหวังดอก บ่ได้เห็ดหนึ่งก็ได้เห็ดหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ไข่ห่านบ่ยายเกด เจอไข่ห่านเนาะบัดนี้
อุ้ย เบิ่งแน่พี่
อุ้ย ไข่ห่านความเพิ่นว่าอีหลีพี่น้อง พู้น ละโงกขาวจัมโบ้ สองมืองัด พู้น
พู้น พู้น บัดนี้ไปลูก ไปเบิ่งลูกมันเด้อบัดนี้
มีลูกพร้อมบ่
มี
เอ้า ส่งเป็นตาหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้
พู้น
โอ้ พู้นเนาะ
เริ่มบ่ได้นี่ เริ่มบ่ได้นี่
โงกขาวคือกันเนาะ
แม่นจ้า เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งคัก
ๆ ละโงกขาวแม่นอยู่
นั่นจ้ะ
เริ่มแล้วพี่น้องบัดนี้ คาดว่ามื้อสองมื้อนี่
คันบ่ผิดคาด
คันบ่ผิดคาดเด้อพี่น้อง เดายากยากเห็ดปีนี้ บางเทื่อเก็บมื้อนี้อยู่ดีๆ มื้ออื่นว่าสิคักหายซ้ำ
เสียไปจ่อยเนาะ
หายจ่อย กะลุ้นนำกันล่ะพี่น้องมื้ออื่น เอาตัวนี้เห็ดปวกพี่น้อง
หมู่ไปไสเนาะ
บ่ทันมีหมู่อยู่ <laughs> อยู่สามตัวคน ไอ้สามดอกคนนี่ล่ะ มันเกือบเต็มตาแล้วบ่ยายเกด
เกือบแล้วเนาะ
เอาไปมาหมานคือเก่าเนาะ
เออ
เนาะ แรกๆว่าสิบ่หมานพี่น้อง การเดินทางก็แนวนี้ล่ะพี่น้อง เดายาก ต้องลุ้นนำกันช็อตต่อช็อต ลุ้นนำกันจนฮอดท้ายคลิปพุ้นล่ะพี่น้อง ปีบฮ้องหยังยายเกด
อุ้ย ของแท้
อิหยัง
เห็ดละโงกแม่นเบิด
เอ้า ว่าเป็นตะม่วนแท้บาดนี้ เอ้า พากันย่างแยกกันพี่น้องว่าหั่นน่ะ ได้ยินแต่เสียงเพิ่นฮ้อง เด็ดแฮง เด็ดแฮงว่าซั่น
เออ ตะเหลี่ยมบ่เด็ด
พี่น้อง เด็ด พ่อเพิ่นฮ้องเบิ่งแน่
เฮ้ย
เอา รอบนี้เกิดคักคือกันเด้อพี่น้อง
พู้นเต็มอุ้มเลย
เบิ่งแน่ อุ้ย ยายเกดหมานคัก มันย่างมาตำเอา ผมเคยได้เด้นี่เนาะ
เคยได้
คำพ่อเพิ่นตัดใส่พี่น้องเบิ่งแน่ มีแต่ละโงกบาดนี้ พูน พูน อู้ เข้าท่าแฮงพี่น้อง ต้นคลิปว่าสิบ่หมาน จนได้เก็บเห็ดทั่วทีปทั่วแดน บาดนี้มันคือหมานแท้บาดนี้
โอ้ย หมานแล้วเนาะ
เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ให้เบิ่งบ่ทันเบิดพี่ พูน แม่นเบิด มีแต่เห็ดพี่ พี่ พูน พูน อุ้ย เป็นเหลืองๆอยู่บาดนี่ มันคือคักคือแน่แท้บาดนี่
คือกันน่ะสุดยอดติเลย
ทั้งพุ่นกับพ่อทั้งพุ่นบ่ยายเกด
ตัวนี้มีแต่ไข่เดี๋ยวเบิ่งติละพุ่น
อุ้ย
ยายมาเลย แม่นเบิดเลย
เป็นสายเลยเนาะ
โอ้
ป๊าด เห็ดหมู่นี้มันคือหมู่ใหญ่คักแท้พี่น้องเบิ่งแน่
หมู่ใหญ่
เบิ่งแน่พี่ พ่อยายเกดฮ้อง โอ้ย
ขึ้นคือไก่ขี้เกียจนี่มึงติละเป็น อุ้ย
เสียงฮ้องว่ามันลูกตกเฮือนว่าหั่น
พูน
จนได้แล่นมาว่าเพิ่นเป็นหยังเพิ่นพ้อเห็ดพี่น้อง อุ้ย หมู่ใหญ่คักแฮง
หมู่ใหญ่ยังว่าแม่นเบิดอ้อมโพนไปเลย
เอาเก็บยายเกดบาดนี่ สมกับฮ้องอยู่แบบนี้ บ่แม่นว่าพ้อสามดอกก็ฮ้อง
บอกพี่น้องเพิ่นเด้อ ให้เพิ่นนับให้แหน่เด้อจ้า
เอานับเด้อพี่น้องสิมีจักดอก
เพราะว่ายายเกดนับบ่ได้ดอกนี่พี่อีก
อุ้ย พี่น้องเอ้ย พูน บาดสิหมาน คักแฮงบาดนี่
อุ้ย
เอาเก็บใจเย็นๆ โอ้โห เก็บเอางามๆ
เอางามๆ
มันอยู่เลิกแน่ อยู่เลิก ฮากไม้ก็หลายนำเด้อพี่น้อง
โอ้ย ตายหลุดฮากไม้
ฮากไม้หลาย
เอาตัวไหน
พูนละ เอา พากันย่างพาเที่ยงว่าสิกลับไปโลด บังเอิญหมานพี่น้องบาดนี้
อุ้ย ตัดใส่บ่ผิดหวังเนาะ อุ้ย พี่น้อง พูน อุ้ย เอาขึ้น
เทื่อที่สองในปีนี้เนาะ
แม่นจ้า
เทื่อหนึ่งก็คักอยู่พี่น้อง เป็น 200
โอ้ย ดอก หลุดโบก
มันอยู่เลิก
ลงเลิกเนาะ
ต้องงัดเลิก
ๆ เอา
เอาใส่กล่องยาวๆพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ ให้เวียนโพ่นก่อน
ตัดช็อตไปทางนั้นก่อนบาดนี้ อุ้ย บาดนี้
ไปคุบเข่าใส่เด้อพี่น้องเอ้ย
คักแฮงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ โอ้ย 9 กรกฎาคมพี่น้อง
โอ้ย
เมื่อวานนี่หมานเห็ดกอ เห็ดผึ้งดำ เห็ดปวก
มื้อนี้ก็บ่คิดว่าสิหมานเด้
มื้อนี้บ่คิดว่าสิหมานพี่น้อง ตอนเช้าตามหาเห็ดปวก พ้อเห็ดปวกเฒ่าอยู่หย่อมหนึ่ง
<laughs> เปิดคลิปก่อน
หลังจากนั้นก็พากันเลาะกับยายเกด เลาะไปเบิ่งเห็ดตับเต่ากับหมานนิดนึง จนได้เปลี่ยนหมาย พอเปลี่ยนหมายแล้ว ปู๊ เข้าท่าเนาะ
เข้าท่าค่ะ จังหวะ
ละโงกเกิดตามบาเด้อ ตามบาดินทราย ตามฮ่มสะแบง
อุ้ย
หม่องใดเป็นดงก็บ่แน่คือกันล่ะพี่น้อง ในดงก็สิเกิดคือกันล่ะ
ออกคือกัน
สิเกิดไล่ๆกันไปเนาะ
แม่นจ้ะ
มื้ออื่นนี่คาดว่าสิโคบอยู่ดอกพี่น้อง
เสียดายเด้
คาดว่าไผก็สิได้อยู่ดอกมื้ออื่น
มื้ออื่นสิได้หยุด
เออ ให้เกิดพาลูกสาวไปทำฟันมื้ออื่น คนส่องป่าเดินเดี่ยวอีกมื้ออื่นนี่พี่น้อง
อุ้ย
เดินเดี่ยวก็สิหมานคือเก่าล่ะพี่น้อง ถ้ามันเกิดหลายแนวนี้
เบิ่งแน่
เอาตัดช็อตไปพุ่นพี่น้องบาดนี้
อุ้ยแล้วข่อย
เก็บเป็นเก็บเลยพี่น้องบาดนี้
มาพอแม่ อุ้ย
เก็บเห็ดทีละดอกมาโดนแล้ว ให้ได้สาวคักๆแน่บาดนี้
ข่อยสั่นเลยเด้
<laughs> ละโงกมาแล้วพี่น้อง ละโงกมาแล้วบาดนี้
ปูนไข่
เอาทั้งพี่ไข่บาดนี้ ตัวนี้ไข่มันพี่น้อง
เห็นบ่
ไข่ละโงกเหลืองคือกัน เกิดเป็นสายเลยพี่น้อง ซุมนี้นี่มื้อแลง มื้อแลงออกจากป่าอ้อมเนาะ
แม่นจ้ะ แต่คือเห็ดเผาะเนาะ
มื้ออื่นคาดว่าสิหมานทุกคนอยู่ดอกพี่น้องคุณกับแม่นมายายเกดเขาขาย
แม่น
บ่แม่นเนาะ เอาตัดช็อตไปฝั่งนั้นพี่น้อง มาในพุ่น ฝากโพนทางพุ่นก็มีแต่เห็ดคือกันพุ่น เอาตัวนี้ไข่พี่น้อง
คันเอฟซีนับได้แล้วก็มื้อแลงก็คอมเมนต์มาเด้อจ้า ซอยยายเกดนับแน่ มันหลายแฮง
โฮมเดียวนี่ล่ะพี่น้อง เพียงแต่ว่าตัดช็อตไป
แม่นจ้ะ
มันอยู่คนละฝากโพน
พุ่น อุ้ย
ทางนี้สิเป็นไข่ ฝากวางหันหลายแต่จูมเนาะ
จ้า
เอาเป็นโฮมเดียวกันเด้อพี่น้องเห็ดนี่ เพียงแต่ตัดช็อตมาสิ
คนละฝั่งโพนเนาะ
คนละฝั่งโพน
อุ้ย สามสี่ พุ่นตัวนี้
สามสี่
พุ่น อุ้ย พ่อใหญ่เหลี่ยม
อุ้ย คักแฮงหมาน เอาความหมานนี่
อุบาทว์อุเบียดเนาะ
เดายากอีหลีพี่น้อง ความหมานเดายากแฮง ว่าสิบ่หมานเด้อมื้อนี้
เออ
ฮะ ได้แต่ขากับคอ
เลิกแฮง ปานนั้นงัดอย่างเลิก
เกิดเลิก มีดสั้น
พุ่น
อ่ะ ตัดมาพี่วะ แม่นอยู่บ่นั่น
แม่นล่ะเนาะ เห็ดละโงกติ โอ้ นั่น นั่น
แม่นแม่น โอ้ย นี่ก็แม่น เป็นไข่เพิ่นพี่น้อง เอาครึ้มเขาแล้วฝนก็สิมา นี่ล่ะจังว่าเห็ดมันเกิดเนาะ
แม่นจ้ะ
มันมีฝนสิตกล่ะพี่น้อง เห็ดก็เลยเกิด ไข่มันตัวนี้ วังหันไปบ่ทันฮอดไม้ที่เคยเก็บได้ ยายเกดฮ้องก่อน ก็เลยกลับมาแยกกันหาพี่น้องวังหัน ว่าไผพ้อก่อน เพิ่นพ้อก่อน พูนเบิ่งแหน่ ให้พี่น้องเบิ่งก่อน เห็ดหมู่เดียวยังไปโพดแท้พี่น้องพูน อุ้ย หมานคักมื้อนี้ ไปเบิ่งโฮมนั่นก่อน บ่ทันได้เบิ่งวังหันนั่น
เบิ่งเด้อ เดี๋ยวเบิ่งในนี่ก่อน
พ้อเอิ้นเด้อ ยายเกดฝนก็ย่อยบาดนี้
โอ้ย ฝนตกมากเลย
โฮมนี่ไม้นี่หมานคักดอกเดียว <laughs> เอ้า พ้ออีกแล้วพี่น้อง มาโฮมนี่
ไข่
มีแต่ไข่ มีแต่ไข่ละโงกเหลืองพี่น้อง โอ้ย บาดนี้
โอ้ย
มาแล้ว
สิเด้อ
มันก็แม่นเนาะ
เออ เห็ดเด้นี่
บัดสิหมานพี่น้องเอ้ย
อุ้ย
ไข่อยู่ พากันเปลี่ยนไม้มาเนาะยายเกด
จ้า เกือบคันบ่เปลี่ยนบ่ได้ที่นี่
คันบ่เปลี่ยนไม้มาเนี่ย โอ้ย บ่ได้เลยพี่น้องมื้อนี้ แต่ละไม้บ่คือกันเด้อพี่น้อง สภาพอากาศบ่คือกัน ป่าเดียวกันนี่ล่ะ เอ้า บัดยายเกดพ้อบักหลายพี่น้อง <laughs> ผมพ้อดอกเดียว
มันบ่ได้เด้ ความหมานยังวะ
ดอกเดียวกำพร้าซั่นนะ เอ้า พ้ออีกแล้วพี่น้อง <laughs> สองดอกบาดนี้
พ่อใหญ่เหลี่ยม
<laughs> ว่างั้นพ้อดอกหนึ่ง บัดนี้พ้อสองดอก บ่พ้อหมู่ใหญ่คือยายเกด
เดี๋ยว
แต่ก็เห็ดละโงกคือกันล่ะพี่น้อง ฮะ สาวไวๆ นำโฮมสะแบงเลยพี่น้องบาดนี้ เอา ผึ้งดำพี่น้อง บาดนี้
โอ้ ผึ้งได้จ้ะ
พี่ ทางพี่ก็มี จุ่มงามแฮง
โอ้ย พี่ก็แม่น
คันได้หมานแล้วก็หมานเนาะ
แม่นจ้า
มาช่วงบ่หมานย่างจนวินพี่น้อง
ย่างจนเมื่อยบ่
เอ้ย
เอาจนว่าเนาะ
บาดหมานแล้วพอไปเบิดทุกเฮ็ดเอาโลดบาดนี้ พุ่นทั้งคนก็มีพุ่น นี่ก็ดอกงามๆอีก
อุ้ย
นั่นลูกน้อยเพิ่น
พอแล้วก็เอาเลย
เอาเลย เอาดอกเดียวก็เห็ดละโงก
โอ้ เห็ดเด้อนี่
ออกเดินดินทรายเป็นแปลนตัวนี้
แม่น ทางพุ่นบัด
เอา ตัวนี้กำลังเป็นไข่พี่น้อง ละโงกเหลืองคือกันเด้นี่
เหลืองจ้ะ
เหลืองเนาะ
นั่น แม่น
แม่นอีหลี
พี่อีกไข่หนึ่ง แม่นบ่ ขี้ดินแตก
อ๋อ แม่น อู้
แม่น แม่นแล้วเนาะ
แตกปานเห็ดเผาะเนาะ อ๋อ เป็นไข่ละโงกเหลืองคือกันพี่น้อง
โอ้
สองบ่
โอ้ สอง พี่อีก
เอาอีกไข่หนึ่ง
มื้ออื่นสิคัก
เฝ้ามันเฮาฝนก็จะออกเม็ดแล้ว ได้ล่ะ
เออ โป่งดงเลย
อ้าว พี่น้อง สำหรับคลิปเสาร์วันที่ 9 กรกฎาคม ปี 66 พี่น้อง สมควรแก่เวลาแล้วพี่น้อง บัดนี้ หลังจากนี้ก็สิแม่นกลับบ้านเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งยอดเห็ดสิได้สิหมานพุ้น ยายเกดคัดสวยให้พี่น้องเบิ่งอยู่ หมานคักอยู่พี่น้อง ต้นคลิปบ่หมานปานใดพี่น้อง ต้นคลิปพากันตามหาเห็ดปวก ก็พ้อเห็ดปวกอยู่ยอมหนึ่งแต่ก็เฒ่าพี่น้อง หลังจากนั้นก็ได้พากันยายเกด <laughs> หลังจากนั้นก็พายายเกดเดินสเปะสปะพี่น้อง <coughs> ว่าสิแม่นสิบ่หมานพุ้นล่ะพี่น้อง ไปเบิ่งเห็ดตับเต่าก็ได้เห็ดตับเต่านิดนึง ก็ได้เห็ดอื่นปะปายล่ะพี่น้อง ก็เลยพายายเกดเปลี่ยนหมายบัดนี้พี่น้อง พอเปลี่ยนหมายมาปุ้ยน้อยยายเกด
โอ้ย สุดยอด
ว่าบอกเลยบ่
โอ้ย เมื่อยอะ ขาสั่นดอดๆเลย
<laughs> เมื่อยก็ไคอยู่ดอก คุ้มค่าอยู่พี่น้อง คุ้มค่าอยู่ หมานอีหลีพี่น้องพุ้น หมานหมู่หนึ่งแหละคักแฮงเนาะ
เออ
ว่าแม่นไอ้เอฟซีเพิ่นสินับอยู่ดอก
นับ
มีอยู่ดอก คาดว่าประมาณ 50-60 ดอกพี่น้อง ถ้าเดาบ่ผิด ยอดได้ยอดหมานสุดยอดคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ต้นคลิปว่าสิบ่หมาน เอาไปมาหมานคือเก่าพี่น้อง เอา ส่วนตานี่ก็เป็นเห็ดไอ้
เผิ้ง
เผิ้งดอกใหญ่ล่ะพี่น้องนี่ กับเห็ดดินเห็ดรวมทั่วไป ว่าสิเอาเต็มกระบุงบ่เต็มเนาะ
โอ้ย ไปบ่ได้ เมื่อยแฮง
ซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วพี่น้อง ยอดได้ยอดหมานอลังการเลยพี่น้องมื้อนี้ สำหรับช่วงที่เห็ดบ่ค่อยหลาย เป็นเห็ดเกิดใหม่ล่ะพี่น้อง คาดว่ามื้อสองมื้อมีสิทธิ์บูมอยู่พี่น้องนี่ แต่ว่ามื้อนี้ก็มี บ่แม่นทั่วเนาะ
บ่ทั่วจ้ะ ออกเป็นหม่อง
บางฮ่มที่เคยได้เคยหมานเลาะเบิ่งก็บ่มีพี่น้อง หมานอยู่ฮ่มสองฮ่ม แต่ว่า มันมีอยู่ไม้หนึ่ง หมู่ใหญ่แฮงพี่น้อง
หมู่ใหญ่จนกรีด
หมู่ใหญ่จนยายเกดกรีดเลย อ้าว ยอดได้ยอดหมานสุดยอดพี่น้องมื้อนี้ หลังจากนี้ก็สิแม่นกลับบ้านล่ะพี่น้อง รอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่พี่น้อง เฮ้ย หน่อยยายเกด
ยังว่า บัดสิหมานหมานเอาซื่อๆ
บัดสิหมานหมานเอาซื่อๆ ยังว่า เดายากพี่น้อง แต่ละมื้อต้องรอลุ้นนำกันช็อตต่อช็อต
มื้อต่อมื้อ
เออ มื้อต่อมื้อ ลุ้นจนฮอดท้ายคลิปพี่น้อง ค่อยสิฮู้ว่าสิได้สิหมานบ่ สรุปมื้อนี้หมานพี่น้อง เอากลับบ้านเฮาบัดนี้ ฝนสิตกค่ำ
สวัสดีค่ะ จังค่อยรอลุ้นนำคนส่องป่าเด้อจ้ะ มื้ออื่นเพิ่นสิมาผู้เดียว
เดินเดี่ยวเด้อพี่น้อง มื้ออื่นนี่ยายเกดมีภารกิจพาลูกสาวเพิ่นไปเฮ็ดฟัน คนส่องป่าเดินคนเดียวละมื้ออื่นนี่
หมานอยู่ดอก
ลุ้นกับคนส่องป่า หมานคือเก่าล่ะพี่น้อง หมานส่ำคนส่องป่านั่นล่ะ
<laughs>
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่ สวัสดีครับ
เอาน้ำมาให้กินนะเฮ้ย